สวัสดีค่ะไปค่ะซาร่าจะพาทุกคนไปดูบ้านพักสวยๆที่จอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ ไปค่ะ ไปดูด้วยกันค่ะตอนอันนี้ซาร่าก็จะพาทุกคนมาดูบ้านเป็นหลังก่อนนะคะนี่ค่ะ อันนี้หลังแรกนะคะ แต่ละหลังเขาจะมีชื่อแต่ละหลังของเขานะคะ ตรงป้ายสีน้ำตาลนะคะ อันนี้หลังที่สองค่ะ สวยมากเลยค่ะ บ้านพักสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะมากมายปัดประดับแบบสวยงามเลยนะคะ ทุกคนก็มีที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ค่ะ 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 ตรงถ่ายรูปเขาก็จะจัดตรงถ่ายรูปให้ด้วยเรือนชมดาวนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ก็นั่งถ่ายรูปสวยๆไปนะคะ อันนี้ค่ะ บ้านพักอีกหลังที่สามนะคะ น่าจะมีสี่หลังนะคะ นี่ค่ะ ชื่อ เรือนชมดาวนะคะ หลังนี้น้องซาร่าก็จะมากับที่ทำงานนะคะ หลังนี้ที่ทำงานก็พักนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ที่ถ่ายรูปนี่ซาร่าก็จะพักตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านมีเป็น บ้านอีกชั้นเดียวต่อกันนะคะ อันนี้ก็จะเขาจะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ คาเฟ่แล้วก็ตอนอาหารเช้าก็มาต้องมากินตรงนี้นะคะ มีเขาจะมีข้าวต้มกับขนมปัง ขนมปังแล้วก็ กาแฟแล้วก็โอวัลตินตรงนี้นะคะ มาทานตรงนี้ได้นะคะ ตอนเช้าก็จะมีอาหารเช้าให้นะคะ นี่ค่ะ มีตั้ง บรรยากาศคาเฟ่สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่เขาก็จะมีกาแฟขายด้วยนะคะ ทุกคนกินข้าวเช้าใครอยากกินกาแฟชาเขียวโกโก้ก็ซื้อได้นะคะ นี่ค่ะก็ถ่ายรูปกับน้องที่ทำงานนะคะ เข้ามากันนะ มาทำงานกันหลายคนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะซาร่าก็พักตรงนี้นะคะ บ้านพักตรงนี้นะคะซาร่ากับน้องๆ ก็จะพักกันตรงนี้แล้วก็อีกบางคนก็จะพักเป็นหลังนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่ถ่ายรูปสวยๆจัด สวนสวยเขาจัดสวนสวยมากนะคะ แล้วก็จัดที่ถ่ายรูปสวยมากนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ บรรยากาศดี ใครไปแถวจอมบึงก็ไปพักได้นะคะ เรือนชมดาวนะคะ เจ้าของ ที่พักก็พูด อัธยาศัยดีนะคะพูดคุยดีบริการดีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บ้านสวยมากนะคะซาร่าก็พักตรงนี้กับน้องๆเขานะคะพอถ่ายรูปสวยๆนะคะ กระโดดไปเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมากร้านกาแฟก็สวย มาเที่ยวกันนะคะ ราชบุรีนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาพักได้นะคะ เรือนชมดาวนะคะ จอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ ทุกคน สวยไหมคะทุกคน ก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดหัวใจให้กับน้องซาร่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ